สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลังนะครับของคลิก125ตัวนี้นะครับผมนี่นะ นี่ ก็เอาไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ อันนี้ตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการเอาไว้ด้านล่างเพื่อที่จะ service ง่ายนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวจะหมุนล้อให้ดูนะ เดี๋ยวมากำเบรกให้ดูก่อนนะเอาคลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะ นี่ ตึงๆ นี่ตึงแบบนี้เลย นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง นี่ด้านล่างก็เก็บสายแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะ นี่นะหมุนล้อ เบาๆสบายๆนะครับ นี่นะ นี่นะ ไม่ฝืดแน่นอนนะครับ นี่นะ ลื่นๆแน่นอนนะครับลื่นๆแน่นอน นี่นะ นะเวลาเรา ปล่อยเบรกแล้วมันจะลื่นแบบนี้นะครับแต่ว่าเวลาเรากำเบรกมันจะ อยู่ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ขาตัวนี้มันไม่มี ขาคานหลังนะมันเลยดูไอ้ตัวนี้ทรงยาวหน่อย ขาจับมันจะยาวอันนึง นะครับแล้วก็อันนึงก็จะขาสั้นๆหน่อย นี่ ให้ดูชัดๆเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับผมให้ดูชัดๆประมาณหนึ่งนี่นะใครสนใจก็ทักถามมาได้นะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0989939633 นะครับนี่นะ ใครสนใจก็โทรมาหาผมเลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ มีคนรอ นี่นะคนหนึ่งรออยู่ นี่นะ อันนี้พี่เขามาจากนนท์นะครับผมนนทบุรีปากเกร็ดนนนะ ใครสนใจก็ทักถามผมได้นะครับ ไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ประมาณเท่านี้หายดูมาเท่านี้นะครับผม